สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ ผมจะพาท่านผู้ชมมาแนะนำวิธีการ ใช้สูตรเดินเงินนะครับ สูตรนี้เรียกว่าสูตร หนึ่ง สาม สอง สี่ นะครับผมจะมาใช้สูตรนี้ในการ เดินเงิน พร้อมกับ เกมบาคาร่านะครับผมจะใช้สูตรของ บาคาร่าในสูตร Triple นะครับ สูตร Triple ก็คือการ แทงเดิมพันไปที่ Player สาม ครั้ง แล้วก็เปลี่ยนไปแทงที่ Banker สาม ครั้ง นะครับสลับกันไปอย่างนี้นะครับ ถ่ายเกมไม่นับนะครับ ส่วน สูตรการเดินเงินนั้น วิธีการเดินเงินนั้นก็คือเกมแรกไม้แรกเนี่ยนะเราจะแทงที่หนึ่งนะครับสมมุติว่าหนึ่งร้อยนะครับไม้ที่สองถ้าชนะเราจะไปแทงที่สามร้อย ชนะอีกครั้งเราจะไปแทงที่สองร้อย นะฮะแล้วสุดท้ายไปแทงที่สี่ร้อยนะครับ ถ้าชนะอีกก็กลับมาเริ่มที่หนึ่งใหม่ นะครับส่วนถ้าเกมไหนที่แพ้จะกลับมาเริ่มที่ หนึ่งร้อยใหม่ทุกครั้งจะมาจะกลับมาที่จุดเริ่มต้นนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับไม่ได้ สนับสนุนนะครับให้ท่านผู้ชม เล่นพนัน นะครับ ผมจะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเข้ามาเล่นที่ห้องนี้ดีกว่านะครับ โต๊ะเจ็ดนะครับผมจะใช้สูตรเดิมนะครับก็ คือ
Banker has seven. Player has five. Banker wins.
โอเคผมจะมาเล่นที่ห้องนี้นะครับผมขออนุญาตลดปิดเสียงก่อนดีกว่า ผมจะใช้ background อย่างเดียวนะครับ อ่าผมลงทุนที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับนะเหมือนเกมแรกนะครับสูตรแรกผมจะแทงให้ดูก่อนนะครับหนึ่งร้อยบาทแล้วกันนะครับเนาะ ไม้แรก ตามสูตรเดินเงินคือให้แทงหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็สูตรบาคาร่าให้แทงที่ player สามครั้ง นะครับเดี๋ยวลองมาผสมผสานกันดูนะครับว่า สูตรสองสูตรนี้มารวมกันแล้วจะ ใช้ได้จริงไหม วันนี้ผมอาจจะไม่ได้ สนใจกับ กำไรหรือขาดทุนนะครับนะผมจะ แค่ให้ มาโชว์ว่าสูตรนี้ใช้ร่วมกันแล้วเนี่ยมันเดินเงินมันจะเป็นยังไง นะครับอ่า โอเคไม่เป็นไรนะครับเกมแรกแพ้เห็นไหมครับ สูตรเดินเงินบอกว่าถ้าเกมแรกแพ้ก็ต้องมาเริ่มต้นใหม่ นะครับสูตรหนึ่ง สาม สอง สี่เนี่ยก็ต้องมาเริ่มต้นใหม่ที่ หนึ่งร้อยเหมือนเดิมนะครับแล้วสูตรบาคาร่าผม เขาก็ยังให้แทงที่ player เหมือนเดิมอยู่ นะครับ สำหรับการเล่นบาคาร่าเนี่ยนะครับหรือว่าเล่นการพนันทุกอย่างนะครับมันจะ มีเทคนิค หรือว่าสูตรหรือวิธีการที่จะทำให้เราผู้เล่นเนี่ยได้เปรียบ นะครับได้เปรียบ ก็ลองมาใช้กันดูนะครับว่าถ้าท่านผู้ชมคนไหน ได้สูตรเด็ดๆมาแล้วลองมาใช้ดูนะครับว่า จะมี กำไรไหมสามารถทำให้การเล่นการพนันของเราเนี่ยสมมุติว่าการเล่นบาคาร่าของเราเนี่ย มีประสิทธิภาพสามารถทำให้ได้ได้กำไรหรือไม่นะครับอ่ะ เหมือนเกมที่สองของเราเมื่อกี้นี้ก็แทงไปที่ player เหมือนเดิมก่อนนะครับเพราะว่าเมื่อกี้นี้ถ่ายเกม นะครับ คือเราจะเอามารวมกันนะครับ ถ้าคุณจะเล่นการพนันเนี่ยอ่าพูดตรงๆเลยนะถ้าคุณจะเล่นการพนันหรือเล่นบาคาร่าเนี่ยคุณจะต้องหนึ่งมีสติ สอง ต้องรู้จักเป้าหมาย ที่แน่นอนนะครับแล้วก็ต้องเดินเงินให้เป็นการเดินเงินนี่สำคัญมากนะครับอ่าอย่างสูตรวันนี้ที่ผมนำนำมาเสนอนี่ก็คือสูตรการเดินเงินระบบ หนึ่ง สาม สอง สี่นะครับอ่าเห็นไหมครับเกมแรกผม ไม้เนี้ยผมชนะไปละ นะครับมาดูทุนผมก็ยังมีที่ หนึ่งหมื่น บาทเหมือนเดิมนะครับ เพิ่งเล่นไปสองไม้นะครับไม้แรกแพ้ไม้ที่สองชนะพอไม้ต่อไปผมก็ต้องแทงที่สามร้อย สูตรบาคาร่าผมก็ยังให้แทงอยู่ที่ player อยู่เป็นครั้งที่สาม ถ่ายเกมไม่นับนะครับถ่ายเกมไม่นับอ่าผมก็จะแทงไปที่สามเห็นไหมครับ step แรกผมแทงไปหนึ่ง step ที่สองผมก็จะแทงสามถ้าชนะนะครับถ้าชนะ นะครับถ้าแพ้ได้กลับไปที่เริ่ม กลับไปสตาร์ทที่หนึ่งร้อยใหม่ทุกครั้งเลย นะครับนะ สูตรต่างๆเนี่ยมีประโยชน์ทั้งนั้นแหละครับเพราะว่า เราไม่ได้ไปซื้อสูตรดีครับ อ่านะหลายๆหลายๆสูตรหลายเว็บที่เขามีให้เนี่ยคือเขาคุณแค่มาเป็นสมาชิกกับเขาแล้วคุณก็นำทุนของคุณไปเล่นได้เลยโดยโดยได้รับสูตรจากเขาเป็นแค่สมาชิกของเขาเกมนี้เราแพ้อีกแล้วครับ เราแพ้ไปอีกสามทีนี้ สูตรของบาคาร่าผมเขาให้มาแทงที่ banker นะครับ ผมก็ต้องมาแทงที่ banker ก็มาเริ่มใหม่เพราะแพ้ไปแล้วเมื่อกี้นะครับสามร้อยก็ต้องมาเริ่มที่ banker ใหม่ นะครับ นะ เนี่ยครับ วิธีการเดินสูตรเดี๋ยวเดี๋ยวท่านก็จะเห็นเองนะครับว่าสูตรนี้มันจะได้ผลหรือไม่ได้ผลยังไงนะครับมันเป็นแค่สูตรการเดินเงินนะครับ พูดง่ายๆเหมือนสูตรการลงทุนอะว่าคุณจะลงทุนครั้งแรกถ้าคุณ ได้มาครั้งต่อไปคุณจะต้องลงทุนเท่าไหร่ถ้าชนะอีกคุณจะต้องลงทุนเท่าไหร่ ถ้าแพ้ก็กลับมาเริ่มใหม่ เราจะใช้เวลานานขนาดไหน มันจะมีอีกสูตรหนึ่งที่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 การเดินเงินที่ผมเคยเรียนไปก็คือลาโบเชียนะครับสูตรลาโบเชียเนี่ย ก็เคยทำมาทำให้ดูแล้วนะครับ มันจะได้อ่าเกมนี้ชนะนะครับ ว่า สุดท้ายนะถ้าเรามีตั้งเป้าไว้ที่สิบไม้อย่างเงี้ย อ่าสมมุติว่าเราแทงหนึ่งร้อยนะเราต้องการ หนึ่งพัน เนี่ย สูตรนั้นมันจะลงตัวมากๆนะครับลาโบเชีย แต่วันนี้ผมจะนำเสนอสูตรนี้มาให้ดูก่อน อ่าเกมเมื่อกี้ผมชนะ ผมก็ต้องมาแทงอีก เป็นสาม ถูกไหมฮะ ขออนุญาตดูนะครับ report เออเห็นไหมครับชนะ โอเคแพ้ไปสาม ทีนี้ผมก็จะกลับมาแทงนี้อีกสามเหมือนเดิม โอ้แทงไม่ทันไม่เป็นไรครับเอาไว้เกมหน้า คือสูตรการเดินเงินเนี่ยไม่จำเป็นต้องแทงทุกตา นะครับไม่ต้องแทงทุกตา ก็เหมือน ก็เหมือนสูตรของเออแต่ว่าไม่ไม่เหมือนกับสูตรสูตรอ่าเล่นนะครับสูตร สูตรบาคาร่าไม่ใช่นะสูตรบาคาร่านี่บางทีเขาจะให้แทงเป็น step แล้วแทงทุกตานะครับแต่สูตรการเดินเงินเนี่ยเราจะไปแทงตอนไหนก็ได้ แต่เราต้องจำสูตรให้ดีๆนะครับว่าตอนนี้เราชนะไปแล้วแพ้ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ จะต้องจำสูตรให้ดีๆลาโบเชียเนี่ยก็เหมือนกันลาโบเชียที่บอกว่าถ้าแพ้ หรือว่าแพ้ สามสี่ เกมติดเนี่ยต้องเปลี่ยนโต๊ะ นะครับสามารถเปลี่ยนได้ สูตรการเดินเงินกับสูตรไพ่ไม่เหมือนกันนะครับต้องต้องต้องทำความเข้าใจ ต้องขอเรียนให้ท่านผู้ชมทำความเข้าใจไว้ให้ดีๆนะครับว่าสูตรการเดินเงินกับสูตรไพ่ไม่เหมือนกัน นะครับสูตรสูตรไพ่เนี่ยเขาจะบอกว่า ต้องแทงตานี้คือแทงตัวไหนระหว่าง player กับ banker อ่ะเกมนี้ผมแพ้อีกแล้วครับ ก็ไม่เป็นไรก็ยังแทงที่ banker อีกครั้งหนึ่งนะครับก็สตาร์ทที่หนึ่งร้อยครับเพราะเราแพ้ไปแล้ว นะครับ ตอนนี้เราก็จะ ขาดทุนอยู่ประมาณ ห้าร้อยกว่าบาทนะครับ อ่า คืออันนี้ผมมาแค่สาธิตวิธีการใช้สูตร การเดินเงินนะครับเพียงแต่ว่าผมก็เลยเอา สูตรของบาคาร่ามา ผสมใช้กันด้วย นะครับไม่ต้องไป ไม่ต้องไปสนใจกับผลที่มันจะออกมาของวันนี้นะครับเพราะว่า ผมแค่จะเดินสูตรเงินให้ดูเฉยๆว่าจะต้องแทงยังไง นะครับ คนเสียก็จะเสียน้อยหรือว่าได้ทุนเร็วนะครับส่วนคนชนะนั้นก็กำไรจะเร็วนะครับอ่าพูดง่ายๆอ่าเสียอีกแล้วครับ เนี่ยครับพอเสียนะครับถ้าเป็นสูตรของอ่าหนึ่งสามสองสี่เนี่ย ก็จะ มาแทงที่หนึ่งร้อยก็คือจะมาสตาร์ทที่ หนึ่งร้อยเหมือนเดิมตลอดนะครับจะได้จะเสียนั้นอยู่ที่ดวงด้วยนะครับบางทีอาจจะไม่ต้องใช้สูตรก็ได้นะครับบางคนจะแทงแต่ว่าแค่เดินเงินให้ถูกแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวสักครู่ถ้ามันมี ถ้าสมมุติวันไหนตาไหนที่เราชนะชนะเนี่ยนะเดี๋ยวเดี๋ยวท่านจะเห็นนะครับว่ามันจะได้คืนมาเร็ว นะครับ อ่าทีนี้ผมมาเริ่มที่ผมใช้สูตรบาคาร่าคือ triple ผมก็จะมาเริ่มที่น้ำเงิน อ่าน้ำเงินครั้งแรก ก็แทงไปที่หนึ่งร้อย นะครับ ใครมีเทคนิคหรือว่า วิธีการเล่นที่จะแนะนำนะครับหรือว่าต้องการอยากจะเห็นสูตรไหน นะฮะต้องการอยากจะให้เรามาทดสอบ สูตรไหนทั้งการเดินเงินหรือว่าสูตร ของบาคาร่าดีๆนะครับ ทักทายกันมานะครับเดี๋ยวมี จะมีไลน์แอดให้หรือว่าลิงก์ให้ใต้ คลิปนี้นะครับทักทายกันมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับครั้งที่สองผมก็จะต้องไปแทงที่ player ก็ต้องสตาร์ทที่หนึ่งอีกเพราะผมแพ้มาแล้ว เมื่อกี้นี้ก็แพ้อีกนะครับ เห็นไหมครับคือสูตร สูตรของการเดินเงินก็คือต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่ทุกครั้ง นะครับเริ่มต้นใหม่ทุกครั้ง นะครับ ในกรณีที่เสีย แต่ถ้าได้เนี่ย ก็จะเดินตามสูตร แทงไปหนึ่งร้อยได้ครั้งต่อไปก็สามร้อยถ้าได้อีกครั้งต่อไปก็แทงสองร้อย ถ้าได้อีกครั้งต่อไปก็แทงสี่ร้อยและเมื่อถึงสี่ร้อยถ้าชนะนะครับวินอีกก็กลับมาที่หนึ่ง นะครับกลับมาที่หนึ่งสูตรนี้เขาว่าเนี่ยถ้าได้ถ้าได้ได้เยอะนะครับถ้าเสียจะเสียน้อยนะครับ อ่าของเราห้าแต้ม เขาสี่แต้ม หนึ่งแต้ม แปดหลังโอ้แพ้อีกแล้วครับ ไม่เป็นไรวันนี้เราไม่ได้มาโชว์สูตรเล่นนะครับเรามาโชว์สูตรการเดินเงิน นะครับอันนี้เล่นกันจริงๆนี่แหละครับได้เสียกันจริงๆแต่ว่าเล่นเพื่อให้ดูว่าสูตรการเดินเงินจะเป็นยังไง ต้องต้องมารอดูตอนชนะนะครับถ้าผมชนะแรกๆไปเนี่ยมันก็โอเคมันจะทำให้ได้เห็นนะครับแพ้หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยตลอดอยู่นะครับ โอเค ตอนนี้ลงทุนก็พูดถึงว่าถ้าขาดทุนไปก็ประมาณ แปดร้อยนะครับแปดร้อยห้าบาท นะครับ คือเรามาโชว์โชว์สูตรการเดินเงินเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้ไม้หนักๆมาเล่นโชว์ก็ได้นะครับเพราะว่ามันอยู่ที่การเดินเงินเราจะรู้แค่ว่าเอ้ยวิธีการเดินเงินต้องทำแบบนี้นะต้องแทงแบบนี้ step มันจะเป็นแบบนี้นะส่วนผลได้เสียนั้นอ่ะมันก็อยู่ที่ ตัวเราเองแหละบางครั้งบางครั้งเราโชคดีนะ เราก็ได้เยอะได้เร็ว นะครับแต่วันนี้ผมมาเล่นโชว์ผมก็เลยแทงแค่ไม้ละร้อยก็พอ นะครับไม่จำเป็นต้องไป ใช้ไม้หนักๆอะไรเลยนะครับนะ นี่ผมยังเล่นไม่ถึงไม้สี่สักทีเลยยังไม่ถึงสูตรสี่นะครับ ไม่เป็นไรครับก็ยังแทงก็ยังแทง แบบนี้อยู่นะครับนี่ผมแทง player ไปสามครั้งแล้วนะแพ้สามครั้งละ ครั้งต่อไปนะครับผมก็จะแทงที่ banker นะครับก็สตาร์ทที่หนึ่งร้อยเหมือนเดิม นะครับ รอสาวๆนิดนึงโอ้ ห้องนี้มีแต่คนสวยๆชอบชอบชอบ
แล้ว
<laughs> สูตรลาโบเชีย สูตรหนึ่งสามสองสี่หรืออะไรเงี้ยพวกสูตรการเดินเงินเนี่ยมันมีมันมันมีหลายสูตรนะครับ เราก็ต้อง รู้ไว้ก็ไม่เสียหายนะครับ เพราะว่าบางคนนั้น หลายๆคนนั้นก็ เคยได้ประโยชน์จากมัน เพราะบางคนไม่รู้ว่าเล่นบาคาร่าผมจะต้องเขาจะต้องเดินเงินยังไง จะต้องการเดินเงินในบาคาร่านี่สำคัญนะครับนะการเล่นบาคาร่าเนี่ยการเดินเงินนี่สำคัญมากนะครับ ต้องต้องต้องลองศึกษาไว้ รู้ไว้ก็ไม่เสียหายอะไรนะครับสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงดวง ชอบเล่นนะครับอ่า มาดูเกมนี้กันครับ เขาสี่แต้ม ของเราบอดอ่าแพ้อีกแล้วเห็นไหมครับ ผมก็แพ้ตลอดเลย ก็ยังไม่เลยก็เลยยังไม่ไม่มีโอกาสที่จะเดิน สามสองสี่ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราลองเล่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ ผมก็จะเดินให้ดูอย่างเงี้ยฮะ อธิบายให้ฟังนะครับ ท่านผู้ชมที่นั่งชมอยู่ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าการเดินเงินแบบเนี้ย เวลาเสียมันจะเสียน้อยจริงไหมได้ได้เยอะนะครับ จริงๆถ้าชนะ สามไม้ติดนะครับสามไม้ติดหรือว่าสี่ไม้ติดเนี่ยนะครับ แป๊บเดียวนะครับท่านผู้ชม แป๊บเดียวได้ทุนคืนแล้วก็ได้กำไรด้วยนะครับแป๊บเดียวอ่าอย่างเกมนี้ผมชนะไปละ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตดู report นิดนึงนะครับ อ๋อผมเพิ่งแทง banker ชนะครั้งแรกไป โอเค ทีนี้ผมจะไปแทง banker ที่สามร้อย เพราะหนึ่งชนะไปแล้ว พอหนึ่งก็แทงไปแล้วทีนี้ก็ไปชนะก็คือ ก็คือจะไปแทงสามร้อยละ นะครับถ้าสมมติเกมนี้ชนะเกมหน้าเราก็ไปแทงสองร้อยนะครับแล้วสองร้อยชนะอีกเราก็ไปแทงสี่ร้อย สี่ร้อยชนะแล้วกลับมาหนึ่งร้อยเนี่ยครับสูตรเดินเงินตัวนี้จะเป็นแบบนี้ นะครับมาดูกันเอ่ย ของเขาสี่แต้ม โอเค อ่าผมชนะที่สามร้อยมาละ ไม้ต่อไปผมต้องแทง อ่าสองร้อยนะครับนะ อ่ายังเป็น banker อยู่ที่สองร้อยเห็นไหมครับ มาดูสูตรกันนะครับ ถ้าเป็นสูตรบาคาร่าเนี่ยเกมหน้าเนี่ยเกมเนี้ยได้เสียนะเกมหน้าผมต้องไปแทงที่ player ละ นะแต่ว่า ถ้าเป็นสูตรของการเดินเงินเกมเนี้ยผมแทงที่สองร้อยถ้าชนะเกมต่อไปผมจะแทงสามเอ้ยแทงสี่ร้อยนะครับ แต่ถ้าแพ้ได้กลับไปที่หนึ่งร้อยนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันครับ เขาสามแต้ม เราห้าแต้ม อ่าจบครับ ชนะละเห็นไหมครับสามร้อยเก้าสิบทีนี้มาดูมาดูทุนของเรานะครับอ่าเห็นไหมครับแป๊บเดียวทุนคืนนะครับ อ่าเกมต่อไปทีนี้ผมต้องมาแทงที่ player ละเพราะสูตรบาคาร่าบอกให้มาแทงที่ player นะแต่สูตรการเดินเงินจะให้แทงที่สี่ร้อยบาทนะครับ นี่ครับหนึ่ง สาม สอง สี่ นะครับ เนี่ยถ้าสมมติเกมนี้ชนะเนี่ยนะครับแปดร้อยก็จะเป็น หมื่นกับอีกหนึ่งร้อยกว่าบาท เห็นไหมครับ เวลาเสียเนี่ย ที่เสียเกือบพันนะครับเมื่อกี้เนี่ยแป๊บเดียวเห็นไหมครับชนะสองเกม สองสามเกมขึ้นมาละ เหลือไม่กี่บาทนะครับ มาดูกันว่าจะชนะได้ไหมเกมนี้ ผมก็ไม่รู้นะว่าเกมไหนจะแพ้จะชนะ เพราะเราเล่นตามสูตรเดินเงินอย่างเดียวอ่าแปดแต้มก็มีโอกาสอ่าเห็นไหมครับอ่ามาดูเงินกัน ทีนี้ผมเดินผมชนะสี่ตาติดเลยเห็นไหมครับ ไม้ที่หนึ่ง หนึ่งร้อยไม้ที่สอง สามร้อยไม้ที่สาม สองร้อยและไม้ที่สี่ เอ้ยไม้ที่สี่ สี่ร้อยถูกต้องครับมาดูตอนนี้ครับมีอ่ากำไรก็มาที่ ร้อยกว่าบาทนะครับพอเราเล่นแค่ไม้ละไม้ละนั่นทีนี้ก็มาเริ่มใหม่ นะครับก็มาเริ่มใหม่ที่หนึ่งร้อยก็คือยังแทงที่ player ตามสูตรบาคาร่า แยกให้ออกนะครับสูตรบาคาร่ากับสูตรเดินเงินไม่ใช่สูตรเดียวกันเพียงแต่เราเอามาร่วมกันและมาใช้ ให้ท่านผู้ชมมามา ถ่ายวีดีโอนี้มาเพื่อแนะนำให้ท่านผู้ชมใช้ว่ามันเดินแบบนี้มันใช้แบบนี้แค่นั้นเองนะครับ อ่า โอเคเกมนี้ก็ โอเคแพ้ไป นะครับไม่เป็นไร นะครับนะนี่คือ ผมเดี๋ยวผมพอแค่นี้ก่อนผมแค่จะมาเสนอวิธีการใช้สูตรหนึ่ง สาม สอง สี่แค่นั้น นะครับ เพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจว่า สูตรนี้มันเป็นแบบนี้แล้วเอามาใช้ร่วมกับบาคาร่าปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับผมเสียไปมันเกือบพันนะ ชนะแค่สองสามเกมผมกลับมามีกำไร นะครับลองเอาไปใช้กันดูลองเอาไป เอ่อ เอาไปหารายได้พิเศษนะครับคนจะเล่นเล่นบาคาร่าเนี่ยต้องมีครับต้องมีเทคนิคพวกนี้ต้องมีแนวทางในการช่วยเล่นด้วยนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆไปนั่ง เล่นกับมันแบบ วัดตัวต่อตัวอย่างเงี้ยไม่ไหวนะครับไม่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 รอดส่วนมากจะไม่รอดนะครับ นะ โอเคครับอขอฝากไว้ด้วยถ้าใครสนใจนะครับถ้าใครสนใจสูตรเหล่านี้นะครับถ้าอยากจะได้เนี่ย ทักแชทมาหาเรานะตาม ไลน์ แอดหรือว่าตามลิงก์ที่อยู่ ใต้คลิปนี้นะครับเราไม่ได้ขายนะครับเราไม่ได้ขายสูตร นะครับ ทักเรามาสอบถามเรามาสนใจอะไรอยากรู้อะไรถามเรามาเราจะให้คำตอบคุณได้ทุกอย่าง นะครับโอเคครับวันนี้ผมขอฝากไว้แค่นี้สวัสดีครับ